ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะครับพ่อแต้มพามาติดตามรัฐบาลไทยของอาจารย์ เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับมือวันที่หนึ่งพี่น้องหนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ด รัฐบาลไทยเฮาออก สองห้าสาม หกศูนย์สาม ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งและพี่น้องเลือกเก้าเจ็ดห้าหน้าครั้งที่สองเก้าศูนย์ศูนย์ ท้ายครั้งที่หนึ่งสามแปดสอง ท้ายครั้งที่สองเจ็ดศูนย์สามนะพี่น้อง ครับของอาจารย์เซียนคนริมทาง งวดที่ผ่านมา ครับที่อาจารย์ให้มาตองงวดพี่น้อง เห็นบ่ครับ บนล่างแปดกับเก้าบนวิ่งแปดกับเก้า แต่ว่าล่างวิ่งเก้ากับศูนย์ กับมาเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เจ็ดเก้าเลขออกเจ็ดเก้า ครับอาจารย์มา แต่ว่าจับคู่หลุดนะพี่น้อง เอาขนาดติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้พอเตรียมมามาตามต่อนะครับเนาะอาจารย์เพิ่นส่งมาให้แล้วนะครับ เอาไปเบิ่งน้ำกันนะพี่น้อง มื้อนี้กับก่อนค่ำนะพี่น้องเด้อก่อนค่ำพารวยนะครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับก่อนค่ำพารวย
เออ เออ เออ
น้องใหม่
ครับแล้วก็มีพ่อแต้มคนเดิมนำนะครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ พ่อแต้มคนเดิมกับก่อนค่ำพารวย ส่องน้องใหม่พี่น้อง ครับวันที่สิบหกนะพี่น้องเนาะ สิบหก สองห้าหกเจ็ดนะครับ เขียนก็เขียนบ่คักพี่น้อง
<laughs> กันลกกันล่นนะน้องไม่ก็ได้ ตื่นสนามพี่น้องเอ้ย
ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ บนวิ่ง เก้ากับศูนย์พี่น้อง ครับคัดเน้นๆเลยพี่น้องอาจารย์มาจับคู่ไม่เลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้านะครับ ฟันเน้นๆพี่น้อง ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ครับเน้นสี่หางนี่พี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ล่างนะครับ ล่างวิ่ง ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ครับส่วนเลขติดล่างพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ ห้า หกนะครับ ครับเอาเบิ่งอาจารย์จับคู่พี่น้อง เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้านะครับ ฟันเน้นๆพี่น้อง เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์ห้านะครับเน้นสี่หาง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับเบิ่งเลขติดบนนะพ่อแต้มลืมเขียน เลขติดบนนะพี่น้องเด้อ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้านี่คือเลขติดบนนะครับพี่น้อง เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับรัฐบาลไทย สิบหกทับสามทับหกเจ็ด บนมี เก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ดแปดเก้า ฟัน เก้า กับ ศูนย์ มาแน่นอน ครับคัดเน้นๆ ศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งแปด ศูนย์เก้า หนึ่งเก้า เน้นที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง บนครับล่าง ล่างมี เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ห้าหก วันที่ ศูนย์ กับ หนึ่ง ครับ เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์ห้า หนึ่งห้า เน้น เก้าห้า ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์สี่ ครับคนริมทางนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยมาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมได้พี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามของช่องพ่อแต้ม คนเดิมเนาะครับเนาะช่องใหม่พ่อแต้มเปิดช่องใหม่ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม